พ่อใหญ่เลาเหลียวเบิ่งข้อยพี่น้อง พ่อใหญ่เลาเหลียวเบิ่งข้อย กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน มื้อนี้มาพ้อกับยายดาวอีกแล้วจ้า หลังจากเลิกงานยายดาวกะ พาพี่น้องมาย่างเนาะค่ะเนาะ ย่างออกกำลังกายจักหน่อย <laughs> โอ้ยกายมานี่ก็ มาเห็นอัน หม้องเจ้าของ เคยมาช่วยงานเนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้องย่างไปนำกันจ้า <coughs> มื้อนี้ยายดาวมีแนวสิมาเว้าอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ช่วงนี้ก็คือว่าแหละเนาะค่ะช่วงนี้ยายดาวสิกลับเมืองไทยนะคะพี่น้อง บัดนี้ก็ กำลังเตรียมเอกสารเตรียมอิหยังต่างๆนานา หลายสิ่งหลายแนวค่ะพี่น้องจ๋า โอ้มีคนนั่งอยู่ในสวนนั่นอีก นั่งก่อนยายดาวอีก เซามีแรงก่อนจ้ะ เมื่อยแรง โอ้ย ยายดาวเมื่อยแรงค่ะพี่น้องจ้าย้อนแสงหันมาทางนี้ดีกว่าจ้ะ ไคแหน่ อัน มื้อนี้ยายดาวมีแนวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องนะคะเนาะ ให้พี่น้องฟัง ย้อนนั่นโรคโควิดเป็นเหตุเนาะค่ะพี่น้อง ย้อนโควิดเป็นเหตุ ก็เลยบ่มีเวลาไปเบิ่ง พาสปอร์ตหมดอายุพี่น้องเอ้ย ยายดาวก็เฮ็ดหน้าเคเลอยู่พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้ พี่น้องสิว่าแนวใดค่ะพี่น้องจ๋า พาสปอร์ตยายดาวหมดอายุ วันที่ 26 พฤษภาคมค่ะพี่น้อง บัดนี้ยายดาวสิเดินทางประมาณเดือน ยายดาวสิเดินทางประมาณเดือนเมษาเนาะค่ะเนาะ หลังสงกรานต์แล้วยายดาวสิเดินทาง บัดทีนี้ พอแต่เอา พาสปอร์ตไปพ่อใหญ่เฮ็ด เอกสารประกอบเอกสารต่างๆ โอ๊ย พ่อใหญ่เลาว่า ดาวว่าซั้น พาสปอร์ตเธอมันสิหมดอายุแล้วตั่วนี่ว่าซั้นว่า จักสิเฮ็ดจั่งใดแหล้วเนาะพี่น้องยายดาวก็ช่วยบ่ได้ ยายดาวก็ช่วยบ่ได้ <coughs> สิเฮ็ดจั่งใดดีล่ะพ่อใหญ่ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ ตอนนี้ก็จองบ่ได้เด้อดาวว่าซั้นว่า ตอนนี้ก็จองบ่ได้ว่าซั้นเลาว่า เพราะว่าหยัง สถานทูต ต่างๆก็ คนจองเข้าไปเฮ็ดพาสก็คิวแน่นเลาว่าคิวยาวเลาว่า ไปเฮ็ดเมืองไทยเอาเนาะว่าซั้นพี่น้องจ๋า มันแม่นอยู่บ่ค่ะพี่น้อง ขอคำแนะนำจากพี่น้องแหน่ค่ะว่า จังหวัดอุดรแหมค่ะ จังหวัดอุดร อุดรธานีกับสกลนคร สามารถเฮ็ดพาสปอร์ตได้บ่พี่น้องจ๋า ช่วยยายดาวแหน่ค่ะยายดาวบ่รู้จักค่ะพี่น้องจ๋า ผู้ใดอยู่แถว อุดรผู้ใดอยู่แถวสกลนครบอกยายดาวแหน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย ยายดาวคือมาเครียดแท้มากลุ้มใจแรงแท้พี่น้อง ยายดาวกลุ้มใจหลายเดะเดี๋ยวนี้ ลืมเบิ่งพาสปอร์ต คาเฮ็ดแต่งานพี่น้องจ๋า เอาล่ะค่ะ ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นป่าช้าค่ะพี่น้องจ๋า ป่าช้าหม้องที่ยายดาวพาพี่น้องมานั่งเล่นช่วงหน้าร้อนช่วงซัมเมอร์เนาะค่ะเนาะ ยายดาวเครียดหลายพี่น้องเอ้ย กลุ้มอกกลุ้มใจเฮ็ดจั่งใดเมื่อกี้ก็ โทรไปถามพ่อใหญ่ ดีแต่ว่าเลารับโทรศัพท์ให้เนาะ ถามเลาว่าพาสปอร์ตฉันหมดมื้อใดเลาว่า หมดวันที่26พฤษภาว่าซั่นพี่น้อง ก่อนเดินทางเดือนเดียวหนึ่งแหมพาสปอร์ตเหลืออยู่เดือนเดียวพี่น้อง มันสิเดินทางได้อยู่บ่ค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวคือมากลุ้มใจแฮงคักแท้ สำหรับคลิปนี้ ยายดาวกะ สิขอลาพี่ลาน้องก่อนเด้อค่ะเด้อผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดมีประสบการณ์จั่งใดฝากคอมเมนต์มาบอกยายดาวแหน่เด้อค่ะพี่น้องจ๋า คอมเมนต์มาให้ยายดาวรู้แหน่ค่ะแล้วก็ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับ FC ท่านต่อไปเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิเมือบ้านยายดาวสิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้องจ๋า ทางใดมาเนาะบ้านยายดาวหลงทางแล้วเด้บาด อ๋อ ถังขยะกับ น้ำพี่น้อง น้ำสำหรับรดดอกไม้พี่น้องจ๋า เอาตีนเหยียบบ่ฮึเดี๋ยวลองเบิ่งก่อนเด้อ โอ้ตีนเหยียบอีหลีกินก็ได้เด้อค่ะพี่น้องนี่ กินก็ได้น้ำนี่ ทันสมัยขนาดเลยพี่น้องเห็นบ่ โอ้บักแฮงเลย
Ja. Ja, men okej.
<coughs> ย่างไปย่างมายายดาวหลงทางออกเด้อพี่น้อง ยายดาวหลงทางออกค่ะ <laughs> บ่ได้มาโดนล่ะ แสดงว่า อันป่าช้านั่นมันบ่แม่นอันติดกันกับอันนี้ มันจะเป็น มีอีกป่าช้าหนึ่งคั่นกลาง อันนี้จั่งแม่นหม้องที่ ยายดาวพาพี่น้องมา หน้าร้อนตอนนั้นเนาะค่ะเนาะหน้าซัมเมอร์ตอนนั้นนี่ล่ะค่ะป่านี่แหละยายดาวพาพี่น้องมาค่ะ ประมาณเดือนเมษาพฤษภาพี่น้อง เมษาพฤษภา ใบไม้มันสิเขียวเห็นบ่ค่ะพี่น้องจ๋า ใบไม้มันสิเขียวดอกไม้มันก็สิขึ้นเห็นบ่ค่ะพี่น้อง เป็นป่าช้าก็จริงเด้อพี่น้อง เขาเจ้าเอาลูกอ่อนมายู้เห็นบ่พี่น้อง เขาเจ้าเอาลูกอ่อนมายู้ เอาหมามาย่าง มันบ่เป็นตาย้านเด้อพี่น้องเอ้ยป่าช้าบ้านเขาเจ้า เขาเจ้าถือว่าเป็นหม้องพักผ่อนตั่ว ฝรั่งเพิ่นคิดบ่คือเราดอก เราล่ะว่าโอ๊ย เจ้า พามาป่าช้าอีกแล้วติว่าซั้นแนวบ่เป็นมงคลว่าซั้นนี่ล่ะค่ะ เข้าเมืองหลิ่วก็หลิ่วตาตามเนาะมาอยู่กับฝรั่งก็ต้อง เพิ่นพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ส่วนผู้ใดบ่มักก็ แล้วแต่ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า ยายดาวพ้อทางออกแล้วค่ะพี่น้อง พ้อทางออกแล้ว <laughs> เอาล่ะค่ะพี่น้องจ๋า มาลาพี่น้องเป็นครั้งที่สองค่ะที่แรกลาแล้วล่ะแต่ว่าก็บ่แล้ว <coughs> ยายดาวหลงทางกลับบ้าน เมื่อกี้มาตั้ง GPS มันจังบอกมาทางนี้ค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ ยายดาวกะ กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่เพื่อนๆน้องนุ่งลูกหลานสู่คู่สู่คนเนาะค่ะเนาะ พี่ดาวเอารูปมาให้เบิ่งเอาบรรยากาศ อยู่ต่างแดนมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะมาเมือบ้านบาดนี้หิวข้าวแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ ยายดาวสิไปแปลงปลาแดกค่ะพี่น้องจ้ายายดาวซื้อปลาแดกมาไว้ โอ้ยหลายปีละ2 ปีแล้ว ยายดาวสิไปแปลงปลาแดกไว้ถ้ากินค่ะพี่น้องจ้าไปค่ะพี่น้องไปพ้อกันอยู่บ้านจ้า ไปซอยยายดาวแปลงปลาแดกนะพี่น้องจ้าบ่มีไม้กันสั่นเด้อพี่น้องเด้อ เอาแบบ สดๆโลดค่ะ ไปค่ะพี่น้อง ทั้งหิวข้าว ทั้งสิไปแปลงปลาแดกค่ะพี่น้องจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายค่ะ